องเห็นสองเสือสามสัตว์ มานอนสกัดขวางทาง พี่เสือจ้า พี่เสือจ๋า พี่เสือนั้นมาจากไหน หลีกทางให้หน่อย น้องจะไป เอาผลไม้ไปฝากลูก ป่านชะนี้พี่เสือจ๋า ชาลีกันหาคงรอ พี่เสือ พี่เสือมาจากไหนจ๊ะ ฉันขอผ่านทางไปได้ไหม ฉันต้องเอาผลไม้ไปฝากลูกจ้ะ นะจ๊ะพี่เสือ พี่เสือดาว พี่เสือ หลีกทางให้หน่อยนะจ๊ะ ฉันขอไปหาลูกจ้ะ ตอนนี้ลูกของฉันหิวแย่แล้วจ้ะ ใกล้จะค่ำแล้วด้วย
มัทรีเอ้ย ถ้าเรียกพี่เสือก็ไม่ได้ยินก็ไอ้เสือก็ได้
พี่เสือ หลีกทางเถอะจ้ะ
สา
ถ้าไม่หลีกฉันจะเรียกไอ้แล้วนะ
มัทรีตกพระทัย ทางเคยเดินสะดวกสบายแต่วันนี้
ไม่หลบทาง
มีสองเสือสามสัตว์มานอนสกัดขวางทาง ฝ่ายสองเสือสามสัตว์ที่นอนสกัดขวางทางตอนนี้รู้ว่า ชูชกยังพากัณหาชาลียังไปไม่ไกลพอก็ฝังทางชะลอไว้ก่อน จนตะวันคล้อยเย็นลับเหลี่ยมเขาเห็น <coughs> พระจันทร์ขึ้นอยู่รางๆ สองเสือสามสัตว์เห็นว่าชูชกพากัณหาชาลีไปไกลแล้ว จึงหลีกละหนทางให้นางมัทรีเดินกลับอาศรมอย่างสะดวก สามัทรี มัทรีมาได้หนทางและมิรอช้าคว้าสะแดกคานขึ้นใส่บ่า แล้วก็มุ่งหน้ากลับสู่อาศรม เพื่อที่จะกลับมาหาลูกของนางเอง
แก้วกัณหา พ่อชาลี ยายแม่มาถึงแล้ว ลูกมิมา เราลาแก่ใจ แต่ก่อนแต่ไร สิพร้อมเพรียง มารับพระมารดา กัณหา ชาลี กัณหา ชาลี กัณหา ชาลี ลูกอยู่ไหนลูก กัณหา ชาลี ลูกอยู่ไหนลูก กัณหา ชาลี ยาย ยายเห็นกัณหาชาลีปะจ๊ะ ใครนะ กัณหาชาลีหายไปแล้ว เราต้องไปถามพระเวสสันดรท่านรู้แน่ๆ
ตามหาลูกไม่พบตัดสินใจมีความหวังอยู่อย่างหนึ่งก็คือ พระเวสสันดรคงจะทรงทราบว่าชาลีกัณหาไปไหน มัทรีตัดสินใจกลับสู่อาสมทูลถามพระเวสสันดรถึงกัณหาชาลีเอื้อนเอ่ยเผยวาจาว่า
พระเวสสันดรเจ้าคะ หม่อมฉันกลับมาไม่เจอกัณหาชาลีเลยเจ้าค่ะ กัณหาชาลีอยู่ที่ไหนหรือเจ้าคะ พระเวสสันดร พระเวสสันดรเจ้าคะ ตอบหม่อมฉันหน่อยเถอะเจ้าค่ะ ท่านตอบหม่อมฉันหน่อยเถอะ
ได้รับคำยืนยันว่ากัณหาชาลีอยู่ที่ไหน แต่เมื่อทูลถามเท่าไหร่เท่าไหร่พระเวสสันดรก็ไม่ทรงตอบ มัทรีเห็นว่าชาตินี้เราคิดอยู่ไม่ได้ ตัดสินใจจะออกตามหาลูกของตนเอง เข้ากราบถวายบังคมทูลพระเวสสันดร หรือเพื่อที่จะออกตามหาลูกของตนเอง ค่อยๆประคองกาย ที่มีกำลังวังชาอยู่เพียงน้อยนิด กราบถวายบังคมทูลลาพระเวสสันดร แล้วก็พยายามที่จะลุกขึ้น ไปตามหาลูกของตนเอง แต่โอโออนิจจา กำลังวังชาของมัทรีหมดลงที่ตอนนั้น ส่วนเซล้มลงต่อหน้าพระที่นั่ง มัทรีสลบลงต่อหน้าพระที่นั่งนั้นแล